ษาธรรมะแท้จริง เข้าใจไหมครับธรรมะอันเป็นต้นกำเนิดของทุกๆหมื่นศาสตร์นั่นแหละ หมื่นศาสตร์ล้วนแต่ย้อนคืนกลับในยุคนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจถึงความเป็นศาสนาทั้งหลายว่าล้วนแต่อาศัยธรรมะนี้แหละเป็นวัตถุดิบ เพราะนั้นวันนี้เราศึกษาวัตถุดิบเลยดีไหมครับ แก่นแท้เลยดีไหมครับรวดเร็วและเขาเรียกว่าลัด เป็นทางลัดอันรวดเร็วที่พระอาจารย์จี้กงเมตตาเป็นพระโอวาทอยู่บ่อยๆว่าวิถีธรรมนี้นั้นบำเพ็ญจริงปฏิบัติจริงบำเพ็ญได้สำเร็จได้ในชาตินี้ครับ สำเร็จได้ในชาตินี้แล้วเราจะรอรีรออยู่ทำไมใช่ไหมครับถูกไหมครับ อ่านะครับ ต่อมา ในการรับธรรมะนั้นนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตรับธรรมะเราได้รับอะไรครับได้รับไตรรัตน์ไตรรัตน์นี่คือสิ่งล้ำค่าและวิเศษสุดนี่คือเขาเรียกว่าจุดขายเลยก็ได้เรียกว่านี่เขาเรียกว่า selling point ของวิถีอนุตตรธรรมเลย นะเราใช้ไตรรัตน์ในการบำเพ็ญนี่ลัดตรงและชัดเจนที่สุดในที่นี้นะครับให้ไปฝึกใช้ไตรรัตน์กันนะเพราะอะไรเพราะไตรรัตน์นั้นธรรมะเป็นธาตุแท้ของธรรมญาณ ธรรมะนั้นเป็นอนุตตรภาวะของสัจธรรม เมื่อธรรมะสถิตในมนุษย์นั้นเรียกว่าธรรมญาณแต่เพราะว่าความลุ่มหลงความไม่รู้อันเป็นเขาเรียกว่าอันเป็นนิสัยอันเป็นรากฐานประจำของมนุษย์มนุษย์นั้นมีความไม่รู้เป็นที่ตั้งอะไรอะไรก็ไม่รู้ไว้ก่อนละครับ ไม่รู้ทั้งนั้นแหละแต่ค่อยๆเรียนค่อยๆรู้เราก็ศึกษาได้ว่าธรรมะที่สถิตอยู่ในมนุษย์นั้นเราเรียกว่าธรรมญาณนะครับเพราะฉะนั้นหลักธรรมแห่งญาณนี้จริงๆแล้วเป็นรากเหง้าแห่งฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดแห่งสรรพชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นมีคำกล่าวในคัมภีร์โบราณครับว่าชีพฟ้าธรรมญาณเดิมคล้อยตามธรรมญาณเรียกว่าธรรมะ การบำเพ็ญตามคำสอนนั้นจึงเรียกว่าศาสนาถ้าเราแยกสามประโยคนี้ให้ดีเราจะเข้าใจ นึกออกไหมครับอยู่ในคัมภีร์จงยงชีพฟ้าธรรมญาณเดิมหมายความว่าไงครับธรรมญาณก็คือวิญญาณของเรามาจากไหนครับ มาจากฟ้าฟ้าที่ไหนครับฟ้าปางก่อนเรียกว่าฟ้าแดนนิพพานเพราะฉะนั้นจิตญาณของเรามาจากฟ้าแดนนิพพานวันนี้รับธรรมะได้รู้ต้นกำเนิดของจิตญาณนี่คือนี่คือมหาเป็นคุณานุคุณของธรรมะที่แท้จริงไม่มีธรรมะไหนบอกเราหรอกครับว่าจิตญาณเดิมเรามาจากแดนนิพพานจริงไหมครับมาจากไหนไม่มีใครรู้มนุษย์เกิดมาด้วยความไม่รู้หนึ่งไม่รู้มาจากไหนสองไม่รู้เกิดมาทำไมสามไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหนแต่ธรรมะในวิถีอนุตตรธรรมให้เรารู้สามสิ่งนี้คือหนึ่งจิตเราตัวเราชีพเราวิญญาณเราแท้จริงมาจากไหนครับมาจากฟ้าปางก่อนแดนนิพพานวันนี้มาเราอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้นั้นเพื่ออะไรเพื่อบำเพ็ญครับบำเพ็ญเพื่อกลับคืนสู่ฟ้าปางก่อนแดนนิพพานแล้วใช้หลักอะไรในการบำเพ็ญใช้หลักธรรมคำสอนอันเรียกว่าคำสอนเหล่านี้เรียกว่าศาสนานี่แหละครับใช้หลักคำคำสอนมาเป็นเครื่องขัดเกลานำพาเรากลับคืนสู่บ้านเดิมแดนนิพพานเพราะฉะนั้นการที่เราได้รับธรรมะ อาวุโสทุกท่านครับเป็นเรื่องสำคัญมาก การที่เราได้รับธรรมะนั้นเราได้รับหนึ่งจุดชี้เป็นการชี้จุดแห่งจิตญาณให้เรารับรู้ให้เรารู้ว่าความเป็นพุทธะนั้นความเป็นพุทธะนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเรา ไม่ต้องไปตามหาไม่ต้องขี่ลาตามหาลาเพราะพุทธะอยู่กับใครครับอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องตามหาพุทธะที่ไหนแล้วเพียงแต่บำเพ็ญฝึกฝน ขัดเกลาด้วยตัวเราเองนึกออกไหมครับ เราก็บำเพ็ญศึกษาไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจว่าเราจะบำเพ็ญอย่างไรจึงจะสำเร็จมรรคผล ดังนั้นการที่เรารับรู้หนึ่งจุดแห่งญาณทวารนี้จึงเป็นการรับรู้สัมมาวิถีของการเกิดตาย รู้หนทางที่ถูกต้องสัมมาวิถีคือหนทางที่ถูกต้องสัมมาแปลว่าถูกต้องครับสัมมาแปลว่านี่แหละที่ชอบที่ควรนี่คือหนทางที่ชอบที่ควรที่จะพาเรากลับคืนแดนนิพพานไม่ต้องคิดมากแล้วศึกษาให้เข้าใจเถอะครับแล้วจะรู้มันจริงต้องบอกอย่างนี้ก่อนในฐานะผู้ศึกษารุ่นพี่เนาะเนี่ยศึกษาไปเถอะครับเราจะรู้มันจริงไปเรื่อยๆมันชัดไปเรื่อยๆแหละชัดจนไม่อยากจะไปไหนอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าของแท้อยู่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่ถ่ายทอดจุดนี้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะในสมัยก่อนนั้นไม่ได้โปรดเป็นการทั่วไปเพิ่งมาปกโปรดเมื่อสองสี่เจ็ดสามเป็นการถ่ายทอดจากปากสู่จิตดังนั้นการถ่ายทอดจากปากสู่จิตวิถีแห่งธรรมจึงเป็นวิถีแห่งจิตวิถีอนุตตรธรรมจึงเป็นวิถีที่เราใช้บำเพ็ญจิตโดยตรงโดยใช้ไตรรัตน์ครับเป็นเครื่องมือในการบำเพ็ญอาวุโสก็ศึกษาไตรรัตน์ให้เยอะๆให้มากๆนะครับพอดีอันนี้ไม่ใช่หัวข้อไตรรัตน์แกก็จะบอกว่าให้ศึกษาไตรรัตน์เยอะๆกันแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความวิเศษเหมือนที่เราบอกเนี่ยเป็นความพิเศษที่แสนวิเศษถามว่าทำไมจึงพิเศษและทำไมจึงวิเศษ ธรรมะนี้เป็นธรรมะแท้จริงเป็นธรรมะพิเศษและวิเศษเพราะเป็นธรรมะจริงหลักสัจธรรมจริงพระองค์การสวรรค์แท้จริง ความพิเศษและวิเศษอยู่ที่ความมีพระองค์การสวรรค์แท้จริง เพราะหากไม่มีพระองค์การสวรรค์จากพระแม่องค์ธรรมให้สนองเกณฑ์วาระถ่ายทอดธรรมะนี้ธรรมะนี้จะมีได้ไหมครับ ได้ไหมครับ